เราไปดูผลสำรวจกันหน่อยนะคะ เราเห็นทิศทางของราคาน้ำมันปรับตัวลดลงมาแบบนี้นะคะ เขามีการสำรวจกันโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพกรุงเทพโพลนะคะ เปิดเผยว่าราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงแบบนี้ ราคาสินค้าควรจะมีทิศทางเป็นอย่างไรนะคะ ปรากฏว่าจากการสำรวจออกมาประชาชนส่วนใหญ่ 74% บอกว่าราคาสินค้าน่าจะยังคงไม่มีการปรับลดลง น่าจะเห็นราคาสินค้านั้นเคลื่อนไหวที่เท่าเดิมนะคะโดยกรุงเทพโพลศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะสำรวจความคิดเห็นประชาชน เรื่องราคาสินค้าควรเป็นอย่างไร หลังราคาน้ำมันลด พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ 58.4% บอกว่ามีรายได้ไม่ค่อยเพียงพอถึงไม่พอเลยเมื่อไปเปรียบเทียบกับรายจ่ายนะคะ ขณะที่ในจำนวนนี้เอง 38.7% บอกว่ามีรายได้ไม่ค่อยเพียงพอกับรายจ่ายและ 19.7% บอกว่ามีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย ขณะที่ 41.6% มีรายได้เพียงพอกับรายจ่ายนะคะ แล้วถามต่อไปค่ะว่าราคาน้ำมันที่ลดลงค่อนข้างมาก เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ ช่วยทำให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในภาพรวม ถูกลงมาหรือไม่ สัดส่วนถึง 74% คุณผู้ชมคะบอกว่าแม้ราคาน้ำมันจะลดลง แต่มองว่าราคาสินค้ายังคงเท่าเดิม ไม่ได้ปรับตัวลดลงหรือว่าถูกลงขณะที่อีก 15% บอกว่าราคาน้ำมันลดลง แต่ว่ามองราคาสินค้าแพงขึ้นกว่าเดิม จะมีเพียงแค่ 10.3% นะคะ ที่เห็นว่าราคาสินค้านั้นถูกลงไป ส่วนสาเหตุหลักที่ราคาสินค้าไม่ลดลงในปัจจุบัน ทั้งที่ราคาน้ำมันลดลงค่อนข้างมากนะคะ ก็มองว่าเป็นเพราะผู้ขายพ่อค้าแม่ค้าไม่ยอมลดราคาลง สัดส่วนตรงนี้สูงถึง 65.3% รองลงมา 47.2% บอกว่ารัฐไม่มีมาตรการควบคุมอย่างจริงจังทำให้ราคาสินค้าไม่ปรับลดลง ส่วนอีก 35.7% มองว่าการผลิตสินค้ายังมีต้นทุนสูงทำให้ปรับราคาสินค้าลงไม่ได้ และอีก 30.2% มองว่าที่ราคาปรับลดลงไม่ได้ เพราะผลจากการขึ้นเงินเดือนข้าราชการรวมไปถึงค่าแรงนะคะขณะเดียวกันเขามีการสำรวจว่าประเภทสินค้าที่อยากให้รัฐบาลนั้นดูแลเรื่องของราคาสินค้ามากที่สุดในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คืออะไรนะคะ จากการไปสำรวจ 36.3% ค่ะ ปรากฏว่าเป็นอาหารของสด เช่น ผักหมู เห็ด เป็ดไก่นะคะ รองลงมาก็คือเรื่องของของใช้ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก สัดส่วนตรงนี้ 23.9% ค่ะ นอกจากนี้กรุงเทพโพลเขาถามต่อค่ะว่าการที่รัฐบาลประกาศราคาแนะนำสินค้าอาหารจำพวกอาหารสด ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่รวมไปถึงก๊าซหุงต้ม ภายในเดือนมกราคมนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่จะมีการขายลักษณะสินค้าแบบใด สัดส่วนที่ประกาศออกมานะคะจากผลสำรวจ 38% เชื่อว่าจะขายตามราคาแนะนำของทางภาครัฐ แต่ว่ายังมีบางส่วนที่ก็มองว่าอาจจะมีพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนขายเกินกว่าราคาก็คือขายแพงกว่าราคาแนะนำนะคะ สุดท้ายถามต่อไปค่ะว่าความพึงพอใจในการดูแลราคาสินค้าในห้วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ พอใจมากน้อยแค่ไหนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ปรากฏว่า 59.9% พอใจค่อนข้างมากถึงมากที่สุด มีเพียง 33.9% บอกว่าพอใจค่อนข้างน้อยถึงน้อยที่สุดค่ะ นี่เป็นผลสำรวจออกมาล่าสุดจากทางกรุงเทพโพลค่ะ